สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทำความสะอาดบ้านนะคะ นี่ก็เป็นระเบียงลูกค้าเนาะพี่น้อง วันนี้ก็ 3 ชั่วโมง เจ้าของบ้านเขาไปทำงาน อันนี้ก็อุปกรณ์ทำความสะอาด อันนี้ที่ปัดฝุ่นเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ไม้ถูพื้น ก็มีน้ำเปล่ามาด้วยนะคะ ห้องน้ำ ขัดห้องน้ำ อันนี้ก็สเปรย์ เวลาทำความสะอาดห้องน้ำเสร็จแล้ว แล้วก็ห้อง อันนี้ดับกลิ่น ดับกลิ่นนะคะ ให้หอม อันนี้เช็ดกระจก อันนี้ก็จะเป็นผ้าถูพื้นเนาะพี่น้อง ผ้าถูพื้นฝรั่งเนาะ ก็ใส่น้ำยามาแล้วนะคะพี่น้อง ก็ใส่น้ำยาใส่น้ำแล้วก็หมัก ใส่ถุงมา อันนี้ก็เช็ดกระจกเช็ดทุกอย่างเนาะพี่น้องดู วันนี้ก็จะมาปัดฝุ่นก่อน บ้านใหญ่เนาะ ประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่ง อีกห้องหนึ่ง ห้องน้ำ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำ กระจก เช็ดกระจก มีบันได อันนี้ก็จะเช็ดกระจกหมดเลยนะคะ ประมาณ 3 ชั่วโมง ชั่วโมงละ 40 เอโร อันนี้ก็ห้อง นี่นะคะ ห้องรับแขก ห้องครัวก็จะเช็ดหมดเลยนะคะ ก็เช็ดห้องครัว เช็ดโต๊ะทุกอย่างเลยนะคะ ก็ห้องน้ำ มีหลายห้องมากนะตรงนี้ อันนี้ก็เริ่มต้นด้วยปัดฝุ่นก่อนเนาะพี่น้อง ก็เปิดบริษัทเองเนาะ ทำความสะอาดบ้าน ไม่มีงานก็จะไปเก็บผลไม้ขายพี่น้อง นี่ ไม่มีงานก็ไปเก็บผลไม้ขายก็อยู่บ้านนะ ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง สวัสดีนะคะ